ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกรานโนพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระพุทธรังสา ปวงประชาเป็นสุขเก
อาทิตย์สาดแสง สีเข้มจวนลับเหลี่ยมฟ้า เป็นที่ต้องตาตรึงใจยิ่งนัก กับชายหาดแห่งต้นสนทั้งเก้า นามกล่าวขานว่า รูสมิแล ชายหาดแห่งนี้ มักจะได้ยินเสียงเพลงแห่งความเหงา ประหนึ่งการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอย่างมีหวัง ของสาวน้อยตาคม นามว่ากาลปังหา
บินหลาเอยไม่เคยบินลับบินหาย รถไฟสายใต้ ฝากใจเราไปด้วยเอย บินหลาเอยไม่เคยบินลับบินหนี บอกใครเขาที อย่าพรากลูกเราไปเลย
<coughs> แหมแหมแหมตีหน้าเศร้าร้องเพลงเหงาเชียวนะกัลปังหา เธอไม่ต้องไปคิดถึงพี่เขาหรอก พี่เขาไม่คิดถึงเธอเลย หลงแสงหลงสี ทำตัวไฮโซ คอยดูเธอสังคมจอมปลอม จะทำพิษเขาให้ แบกหน้ากลับมา คนในหมู่บ้านเราจะเยาะเย้ยเอาได้
กลปัญหาเธออย่าไปฟังบุษบาพูดเลยนะ บุษบาก็พูดแค่สนุกปาก พี่บุหลันน่ะเขาคงทำงานยุ่งๆ คงไม่ว่างกลับมา
เมื่อไหร่นะ ที่พี่บุหลันพี่สาวแสนสวยของฉันจะกลับมา หลายปีแล้วที่เราไม่ได้พบกัน กรุงเทพมีอะไรดีนักหนาพี่ถึงไม่กลับมาเลย ปลาสดก็ไม่มี เสื้อบาติกสวยๆก็ไม่มีให้ใส่ ไม่มีชายหาดให้เดินเล่น พี่จ๊ะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนน้องก็จะรอพี่กลับมา พี่บุหลันของน้อง
บุษบา กระปัญหา พวกเธอได้ยินเสียงใครร้องไห้อยู่ใกล้ๆนี่ไหม พวกเธอได้ยินหรือเปล่า
พี่บุหลัน พี่บุหลันหรือเปล่าจ๊ะ พี่บุหลันหรือเปล่า
กระปังหาใช่ไหม กระปังหาใช่หรือเปล่า
พี่บุหลัน พี่บุหลันของน้อง ใช่จ้ะหนูกำลังหาเอง หนูคิดถึงพี่ที่สุดเลยนะ
โถเอ้ยน้องสาวพี่ พี่คิดถึงน้องเหมือนกัน พี่กลับมาหาน้องแล้วนะ มา พี่ขอกอดให้หายคิดถึงหน่อย เอ๊ะ สองคนนี้ คงจะเป็น บุษบากับยาหยีคนสวย ใช่หรือเปล่านี่
ใช่ค่ะ ไว้จำพวกเราได้ด้วย
พี่จ๊ะ นี่เย็นมากแล้วเรากลับบ้านกันเถอะจ้ะ หนูว่าพ่อกับแม่คงต้องคิดถึงพี่แน่ๆเลย
จ้ากลับบ้านกันเถอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุหลันกลับมาบ้านเกิดของเธอ พร้อมกับหอบความผิดหวังจากเมืองกรุงกลับมาด้วย ไม่มีใครรู้ความในใจที่เศร้านักของบุหลัน เธอหมดตัวเพราะความฟุ่มเฟือยไม่รู้จักฐานะของตนเอง รายได้ไม่พอกับรายจ่าย พวกพ้องที่เห็นวัตถุนิยมเป็นที่ตั้งในการคบหา ค่อยหนีหาย เมื่อบุหลันประสบความล้มเหลวในชีวิตเมืองกรุง เธอจึงกลับบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าบุหลันเกิดอะไรขึ้นกับบุหลัน ไม่มีคำถามใดๆ
พ่อจ๋าแม่จ๋าดูซิว่าหนูพาใครกลับมา
จ้าแม่
แม่ดีใจเหมือนกันที่ลูกกลับมา
ลูกซื้อของมาฝากพ่อกับแม่ แล้วก็น้องด้วยนะ
ลูก
ต้องซื้อมาหรอกลูกสิ้นเปลืองที่บ้านเรามีของดีเยอะ
ซื้อมาฝากหนูคนเดียวก็ได้จ้ะคนอื่นไม่เอาแต่หนูเอานะ
เออ นี่ พูดถึงของดีเนี่ย ลูกกลับมาได้จังหวะพอดีเลย พรุ่งนี้อ่ะเทศบาลอ่ะเขาจะมีการจัดงานวัฒนธรรมเป็นวันแรกนะ มีซุ้มของหมู่บ้านเราด้วยนะลูก รู้ไหม เดี๋ยวนี้หมู่บ้านเราอ่ะ ดังไปทั่วจังหวัดแล้วนะ และที่สำคัญเนี่ย แม่ของเราเนี่ยเขาเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านด้วยนะ
กลุ่มแม่บ้านอะไรเหรอจ๊ะแม่
แหมพ่อก็โม้ใหญ่เชียว ไม่มีอะไรหรอกลูกแค่กลุ่มเล็กๆเอง
แหมแม่ก็พ่อมีแม่เป็นถึงประธานกลุ่มแม่บ้านจะโม้หน่อยก็ไม่ได้ คืออย่างนี้นะลูกแม่ของเราเนี่ยเขาเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านผลิตภัณฑ์ทำมือ เช่นหมวกกะปิเยาะผ้าบาติกเนี่ยเป็นของดีเฉพาะหมู่บ้านเรานะลูกยังมีของดีอีกหลายหมู่บ้านเลยปัตตานีของเราเนี่ยมีของดีมากมายเลยนะ
ทำไมหมู่บ้านของเราจึงมีการก่อตั้งกลุ่มแม่บ้านขึ้นมาล่ะ ใครเป็นคนก่อตั้ง
พี่ไปอยู่กรุงเทพมาซะนานคงไม่รู้อะไรสินะ
โยกอนกอมเกตราบกราบบาทอยู่คน องค์สมเด็จภูมิพล ควันเฮออาดีซอน สายพระเนตรเมตตา อเดธรรมเอื้ออาทรผู้เดือดร้อนคัดส้นควันเฮอรอดพ้นภัย อยู่ระยาประพาสเคิน อเดธรรมเนินพนัส พระราชดำรัสมาทุรส แสนสดใส ทศพิธราชธรรมนามพระไทยกระพัวในด้วยใจภาคอัคราศิลปิน
ที่เราได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นเพราะพ่อหลวงของพวกเราท่านสอนให้เรามีความพอเพียงพอประมาณนำของในชุมชนของเรามาแปรรูปเป็นสินค้าโอท็อปพี่รู้ไหมตั้งแต่ที่พวกเรานำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยใช้หลักการ3ห่วง2เงื่อนไข อยู่บนความพอเพียง พอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน โดยอยู่ในเงื่อนไขของความรู้ แล้วก็คุณธรรม พวกเราน่ะได้ช่วยเหลือกันมากขึ้นนะจ๊ะ
เอ๊ะ น่าสนใจมากเลยนะ แล้วความพอเพียง พอประมาณ มีเหตุผลและภูมิคุ้มกัน โดยมีเงื่อนไข ความรู้และคุณธรรม ทำให้เราได้อยู่อย่างพอเพียง อย่างมีความสุข
ไม่ใช่แค่น่าสนใจนะจ๊ะ แต่มันยังสามารถนำไปใช้ได้จริงด้วย เพราะว่าในหมู่บ้านของเราน่ะมีของดีมากมาย
ดีจังเลยเนาะ มีความพอเพียงอยู่กับสิ่งที่เรามี อีกทั้งยังสามารถนำมาใช้ นำมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์สูงสุด งั้นพรุ่งนี้น้องพาพี่ไปเที่ยวงานวัฒนธรรมด้วยนะ นานแล้วที่พี่ไม่ได้เห็นความเป็นไปของบ้านเกิด
เดี๋ยวหนูพาพี่ไปเที่ยวเอง รับรองงานนี้สนุกแน่ๆเลย
ลูกจ๋าแม่ว่าเราไปกินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่า ลูกกลับมาเหนื่อยๆจะได้พักผ่อนพรุ่งนี้จะได้มีแรงไปเที่ยว
จ้าแม่
จ้ะแม่
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านมาจากบ้านสายลมรำพึง สู่ใจของใครคนหนึ่งซึ่งจากมาไกลไม่ได้กลับคืนข่าวคราวช่างน่าเป็นห่วงเจ้าดอกยาวรวงถูกใครไฟฟืน บินลาเอ่ยไม่เคยบินลับบินหายรถไฟสายตายฝากใจเราไป ด้วยเอ่ย คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี นกเขาขันกลู